พามาดูนะครับคันนี้ มีดิน2ตัน2นะครับมีดิน2ตัน2อยู่ที่กระบะนะครับ สวัสดีครับอีแต๋นฟอร์ยูครับผมสิงห์ลุยทุ่งนะครับเป็นโมเดลคลาสสิกของเรานะครับสิงห์ลุยทุ่ง4ล้อเพลาลอยเพลาลอยคือแบบนี้จะเห็นหัวเพลายื่นมาตรงกระทะล้อแบบนี้ตรงกลางนะครับก็คือเป็นเพลาที่รับน้ำหนักโดยเฉพาะเลยเป็น 4x4 ก็คือ 4 wheel นะครับ ช่วงล่างคานแข็งหลังแหนบหน้าแหนบบรรทุกได้2ตันจริงรถรวมดินเนี่ย3ตัน8น้ำหนักรถอย่างเดียว 1,600 นะครับ เกียร์นะครับเกียร์ขับรถ5เกียร์เดินหน้านะครับแล้วก็มี slow 2H นะครับคือ2เร็ว4เร็วแล้วก็4 low นะครับผม ส่วนอื่นๆนะครับ เครื่องยนต์เนี่ย ที่เอามา test เป็น 18 แรงนะครับ เรา test ให้กำลังเหลือๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราปีนขึ้นเนินหรือว่าลุยอุปสรรคดินแบบนี้นะครับกำลังเครื่องก็จะเหลือนะครับ โดยที่ถนนดินหรือถนนดำเนี่ย เราทำความเร็วอยู่ที่ 37-38 นะครับ เอาเท่านี้นะครับเพื่อให้ใช้กำลังในการ ใช้งานหน้างานนะครับ งานย้ายดินนะครับ งานถมดินนะครับ ในไร่ในสวนนะครับ แนะนำตัวนี้เลยเพราะว่าเป็น 4x4 คานแข็งหน้าแหนบหลังแหนบแข็งแรงนะครับ จุดยึดอะไรทุกอย่างนะครับ จุดซ่อมบำรุงมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถออกแบบมาสำหรับงานไร่งานสวนแล้วก็แข็งแรงนะครับ ดัมได้นะครับ ดัมได้ ตัวนี้ยกดัมได้ความกว้างของรถคือ1.60 เมตรนะครับ ความยาวของกระบะคือ1.80 เมตรความยาวของกระบะเนี่ย ถ้าลูกค้ามาดูด้านหลังนี่นะครับ ลองมาดูกองดินด้านหลัง พูนขึ้นมาแบบนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ 2 ตันตามสเปคที่ผม กำหนดไว้แน่นอน ดังนั้นถ้าลูกค้าใส่ปาล์มนะครับ แล้วเราใส่ปาล์มพูนๆมันก็จะประมาณ 2 ตัน ก็จะพอดีกับสเปคของรถนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ถือว่าเล็กเกินไปนะครับ ผมบอกได้เลยว่ารถไม่เล็กเกินไป เพราะว่าถ้าเราใส่ดินแบบนี้คือ 2 ตันตามสเปคนะครับ 100% แล้วก็เมื่อเรา บรรทุกได้ตามน้ำหนักนะครับ ที่เรากำหนดเอาไว้ปุ๊บเนี่ยสมรรถนะของรถก็จะดี การใช้งานก็จะ ตามที่ผมรีวิวทุกอย่างเลยนะครับ ฝากไว้ตัวนี้คือเรียกว่าคลาสสิกเลยนะครับ สิงห์ลุยทุ่ง 4x4 นะครับ มีทั้งดัมและไม่ดัมสั่งได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ